สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนทุกหมองสุบอน สบายดียามแลงพี่น้อง เอาหมากแตงมาส่งพ่อใหญ่พามเพิ่น อันมีอยู่น้ำในหนองนั่นแหละ หว่านกล้ากะ
<coughs>
ฮะ เบิดบ่ในหนองเจ้า เออ ฮะ เอ้า แฮงแล้ววานนี่ฝนน่ะ แฮงอีหลีเฮาว่ะ อันน้ำทางไหลเข้าบ่ เออ
หน้าโฮงเฮียนนู่นแหละ
แน่ บ่ได้บ่ส่ำหว่านกล้า
ได้ดอก
แน่ เดี๋ยวนี้แฮงก็ดึกมาแล้วบ่
ยังว่าได้ พ่อหูเจ้ายังลอยๆ แหล่
<laughs> จ้ะ ยังลอยๆ แหล่ๆ จ้ะ เฮ็ดนาจักท่งปีนี้น่
ะ จังว่า ยังส่งมาแล้ว
ปัดโธ่ ยังพอได้ฮู้จักอยู่ ไปเฮ็ดคือเก่าบ่ นาป้าอันนั้นน่ะ นาป้าต้อนน่
ะ เอาต้นมาเฮ็ดเด้
เอ้า เออ ต้นขึ้นมาบ่ ท่งนาต้นน่ะได้ซะลุง ไผสิเฮ็ด นาเหือเขาทิศนาแม่ใหญ่อ้วนน่
ะ อันแรกสิไปเฮ็ดจั่งใด
ฮะ
ว่าทางเขายากแล้ว
เอ้า บ่มีทางเข้าบ่
สวัสดีพี่น้อง
เข้าทางนาเขาอันป้าต้อนนี่เด้
เข้าบ่ได้เด้
เข้าบ่ได้บ่ ไปใส่นาแม่ใหญ่มากน่ะ
ว่าก็ตัน เข้าทางเราพุ้นแล้วเข้า
เอาเลย
โอเค เถียงเรา
โอ้ ยากทางเข้าเนาะ
แล้วจะถูกอยู่
นี่แต่นาตะของหั่นแหละ
โอ้ย แต่ของหลาย
นาตะของกับนาป้าติ๋มหั่นแหละ
เนี่ย
มันบ่มีหม่องเฮ็ด นาอันเขาอันนั้นน่ะ เฮามาหาไปเบิ่ง เพิ่นว่ามันไกล
เอาไป
นาในบ้านศรีวิไล
เอาไป
นาลูกเขยบ่าวทอน
ไกลแล้วเนาะ
มึงบ่ได้สปาสิมาน่
ะ ครับ มึงบ่จักมื้อ
มึงบ่จักมื้อ เจ้าอยู่กับอีบ่
อยู่ผู้เดียวเลย ข้อยสิมานอนนำ
เออ
ไปโพสีกับผัวมัน
โพสีมานอนนำ เดี๋ยวว่าอีน้อยก็ไป
ไป มันเซ็งแล้ว เซ็งแต่หมอผู้เดียว
มะม่วงสุกบ่ลงกองอยู่ติลุง ฝนตกน่ะ
ก็เก็บ หาเก็บเอาเลย
ไปเก็บโพสีบ่ เอาหมากแตงมาส่งพ่อพาม เฮาก็สิไปส่งเจ๊สาย ฮะ
หาต่อแล้วแท้น่
ปะโต หาต่อยเอาซะ
ได้กินแล้ว
แม่น อันนี้ก็แนวกิน
แต่เด้อ อร่อยเลย ซื้อแตงมาขอกิน
ป้าสิกินเบิดบ่เนาะ ใส่ตู้แล้วเนาะ
เออ ใส่ตู้ไว้เนาะ
หากพอดี พอดีกินหมากแตงน่ะ น่ะ อ่อนๆ เลย ยินว่าแม่ใหญ่เงิงก็สิขึ้นมาก่อนว่าซั่น ใหญ่เงิงสิขึ้นมาก่อนว่าซั่น
บ่ขึ้นมาเนาะ อีกบ่มา
เอ้า กี่บ่มาซ้ำ แล้วสิบ่ได้มา
ไหวแล้วมา
เออ
บุญโทษตา
พามได้20 ถุง สิไปให้เจ้สาย 15 ลงเฮือนแม่เท็น 10
10
เออ สีน่ะมาอันประจำเฮ็ดอยู่ให้กินให้ นอนนำ เป็นหมู่
มากับผัว
เออ ไถตะกร้าละสีจังน่
ะ ไถแล้วทำก่อน
เออ
ไถก็ยังบ่พอดอก อีแม่เอาหาตาไปก่อน
สิเฮ็ดจักถุงเด้นี่น่
ะ สองถุง
สองถุงน่ะกล้าจักตา
เจ็ดแปดพู้นแหละ
ปัดโธ่
มันงามกว่าเด้อ
เออ หน้าโตนั้นน่ะ โตนี้ยังบ่หลายปานใดเนาะ
อันนี้ก็เอาเมือ เอาไปให้แม่ใหญ่เขียวนำ อีซุยแชทไปบอก เอามาให้แม่นำ มื้ออื่นพู้นแหละ
หมากแตงนะ
เอาให้แม่ใหญ่เขียวนำ
เฮาก็สิไปส่งป้าสาย
เพิ่นแชทมาบอก นางซุยว่า
นะ มาฮอด ได้อึ่งหลายติจ้ะน่
ะ พอห้ามไปน่ะ เดี๋ยวพอต้ม
บ่
ลูกชายลงมาส่งให้หว่างบ่าย
เออ สะพอสวนกันอยู่นะหั่น ซุเพิ่นได้หลายซุเพิ่นน่
ะ เออ ได้หลาย เพิ่นไปกับพ่อเฒ่าเพิ่น
เออ
ได้หยังมาต้อนอีกเนาะ
ทางเขาเจ้าคือสิอึ่งหลายขนาดเนาะ วางก่อนคือได้หลายซะ
เอ้า
บ่ได้ไปห้วยขะยองติ
ไปแหละ มันบ่ทันเขา เขาไปป่า
เออ ซุมพี่สินไปเอาอยู่ไสซะคือได้หลายเลย
ห้วยปลาแดก
เออ
มันบ่ทันฮ้องเด้
เออ
แล้วมันหากะฮ้องแล้วได้ แต่ทางนั้นน่ะมันฮ้องแล้ว แล้วมันไปฮ้องห้วยขะยอง แล้วมันไปบ่ฮอด กับพ่อแขกไปน่
ะ บัดซุมนางปุ๋ยไปได้บักหลายน่
ะ ปุ๋ยไส
ปุ๋ยในบ้านน่ะได้ไปเอาห้วยขะยอง
เออ ห้วยขะยองน่ะมี เขาไปบ่ฮอด
กลับมาก่อน
กลับมาก่อนก็แม่นว่ามีแต่หนามหมากจับ ว่าซั่น หาหกสั่ง
<laughs>
ไปบ่ได้ คาหนามหมาก
จับ แต่หัวเขาเจ้า
สิไปฮอดแล้วเขาสิเอาหมด
เออ หัวเขาเจ้าหลายเด้ทางนั้น
หลายยอมว่าซั่น แถมบัดหกอีก แล้วพากันมาแล้วได้พอต้ม พอต้มหนึ่ง
เอาออกโลดของเจ้าน่ะ พอดีกินแซ่บหมากแตงน่ะ
โอ้ย สะออน คันเฮามีน้ำเฮาก็อยากปลูกต่ออยู่
บ่มีแก่
อันนี้เฮ็ดหยังกะ ค่าน้ำบ่มีน้ำก็บ่มีทุน นี่ค่ายังได้ทุน ข้าวโพดเฒ่าหั่นน่
ะ โอ้ย เฮาก็จักสิแนวใดแล้วนี่น่ะ ฝนตกมา อันจักว่าสิตายเบิดบ่จักนี่น่ะ เฮาก็เก็บสองเทื่อนี่
รับข่าวดีอีกแล้ว
สิว่าได้ซะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ พี่คนสวยทางไต้หวันเนาะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
15 ถุง
ขอให้ครอบครัวของพี่อยู่ดีมีแฮง กิจการงานรุ่งเรือง
สาธุ
ร่ำรวยเด้อพี่เด้อ สาธุ
เจ๊สายได้ 15 แม่น้องเทนได้ 10 แม่น อันพ่อใหญ่พามได้ 20
โอ้ 2 4 6 8 10 2 4 15
นึกว่าสิบ่ฮอด
ซิมก่อน โอ้ย หิวน้ำ หิวน้ำ หิวน้ำ
เอ้า มาแต่ไสจั่งหิวน้ำ ฮะ
วันศีลมื้อนี้บูชา เฮาก็สิแบ่งเจ๊ดำเจ๊ต่วนกินนำกัน
แม่น
ได้ยังบ่เคยอันนั้นดอกกินกัน
บ่ได้กินหมากแตงน่
ะ ขอบใจผู้แก่มาส่งเนาะ
เฮากะ
มากับซาเล้งคู่ใจเพิ่น
<laughs> เฮากะว่าตะกี้ว่าสิมาแต่ตอนเช้า บัดแบตบ่มีจักดี้ แล้วก็แล่นออกไปสากแบตอยู่นอกโรงเรียน
สองรอบพอไปสากแบต หน้าบ่ได้ล้างแต่มื้อเช้านี่ ตาเอ้ย อยากฮ้ายอีหลีหลอ
ไฟดับ
ดับแนวนั้น
แม่น ดับตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าบ่ล้างนะ ล้างน้ำโอหนึ่งแล้วก็เข้าเมือใส่บาตร ข้าวเดียวนี่ โอ้ย จะแม่นกูหืนว่
ไคแต่ฝนตก เฮาอยากว่าโต่งน้ำฝนได้ไว้ใส่เมื่อคืนนี่นะ ไฟดับน้ำก็เบิด เอ้า
นอนในห้องโลด ใจอยากขาด มันมืด
เออ มันฮ้อนก็ฮ้อน
โต่งน้ำฝน
แม่น เฮาก็โต่งน้ำฝนใส่เฮากะ
โอ้ย คันโต่งอันนั้นน่ะ มันสิไปเว้าเนาะ
แม่น แม่น
สบายดี
คันอันนั้นน่ะบ่เว้าแล้ว ล้นพุ้ยสะสะ
พุ้ยหนึ่งได้น้ำ
นะ
สองไฮ่ก็ยังว่าคันน้ำบ่แห้งมื้อนี้น่ะ แดดสะมะเละ
เออ
หมากแตงแม่น มันบ่ได้โดดทนได๋
บ่คือหมากข้าวโพด
บ่แล้ว บ่คือหมากข้าวโพด
สองไฮ่ แม่น เฮ็ดคันคู
แม่น
แล้วก็เฮ็ดร่องน้ำ
แม่น
โอ้ คันน้ำแช่
เรียบร้อย
เรียบร้อย สิบ่น้ำแต่ว่าตก ฝนตกบ่เคยน้ำ
นะ จังว่าแล้วนี่ คันมันแห้งน่ะบ่ตาย คันมันบ่แห้งนั่น มื้อหนึ่งตาย ตกสุดก่อนน่ะ
รอบแรกบ่นี่
รอบสอง ตกสุดก่อนน่ะตายประมาณ 30 ประมาณ 30 ขุม สุดก่อน แต่ตกสุดนี่แห้งๆ นี่ จักสิตายหรือสิยังหยังวะ กำลังเป็นหมาก หากะเก็บสองรุ่น หมากน้อยมันยังกะปั๊ม
เจ๊ต่วนก็มาแก่เอาฮาวฮั้วเมือว่าซั่น
เพิ่นสิเฮ็ดฮั้วหยัง
ไปเฮ็ดยาวเถียงนา ลงมานอนบัดเผากล้า
อยู่นี่ เออ
เอง
เออ
เพิ่นสิลงมานอนเด้อเฮ้ย เถียงนายังบ่มี อยู่มาจนเฒ่า อีต่วน
พออยู่อยู่ไปแล้วกะ
พออยู่อยู่ไป
ปีแรกน่ะเพิ่นก็มาเฮ็ดบ่นาเพิ่นน่ะ หากบ่ได้มีเถียงนา
อยู่ของเขา เถียงนาเอื้อยน้องของผัว อยู่ในคอกหมูเขานำ เขามีคอกหมูฮ้างเด้
อยู่ในคอกหมูเขา
คอกหมูฮ้างก็มันสิไปกินข้าวอยู่ซั่นแหละ อยู่นำเอื้อยน้อง กินไปนำคันนาแหละ
ชุดเจ้านั่นอันนั้นแหละนอนค่ะ
พี่น้อง
10 ถุง
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่แตงแม่น้องเท็น
แม่น
สลองให้สลองก่อนกลับไทยวันนี้นะ ขอให้
สิแม่นบ่จัก เพิ่นบ่ได้บอกบ่
คุณพี่ขอไปปีกเป็ดไปยังสอง
ลาวบ่ได้บอกบ่ล่ะ ลาวบ่ได้บอกแกบ่ เออ แสดงว่าเอามา
เซอร์ไพรส์เลยบ่
สบายเลย 10 ถุงของเจ้า
ขอบคุณหลายๆ นะพี่เด้อ
แม่น เบิด 10 ถุง
มื้อนี้ก็วันศีล บ่ได้หาอยู่หากิน
แม่น
ตำแตง <coughs> มารดาเคยใส่เบ็ดอยู่
โอ้ย ตำน้องได้จะแม่นวีวีมาเด้
อันไปจับอึ่งเจ้าได้ใส่เบ็ด เอื้อยนะบ่น่ะ
เอื้อย
แต่ยามีแห้ง
แต่สโลมก่อนกลับไทยนะบ่ได้เป็นหยังดอกมันลอยเนาะ
เพลีย
ช่วงมื้อที่ผ่านมาชุมเจ้าเฮ็ดปวดฮ้อนแฮง
มันเพลีย มันเพลีย เลยใส่ก่อนลงนา
ใส่ถุงละ500ปีละเทื่อเขาเพิ่นใส่
อันแล้วยังว่านานาย้อนตัวสู้ตาซะ
เรียกกูเปิดได้ทางนั้นมึงอย่าไปเปิด
ก่อนใส่เบ็ดสาม
พอดีแหละ ตำแจ่วบักพริก จิ้มแป้งมาแห้ง ได้
สี่เพิ่นสิเก็บออกแล้วบาด
กินกับป่นมันตาเนาะ
พอดีกินหมักแตง
กินป่นกบเนาะ ข้าวมันเดือนเนาะ
แม่น
ถ้าได้มันหยุดกบ
กลับพรุ่งนี้เหรอ
แล้วขึ้นมา
กลับพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ 12 ไง
บอกเสด็จแล้วบอก
มันดีใจเหรอจะได้กลับมั้ง
นิดนึงจะได้ไปยึดโทรศัพท์คืน
เอาแล้ว
สิไปยึดโทรศัพท์
มันดีใจเลยมันไงนี่นะ
ที่ยังก่อนสิได้เมื่อน่ะที่ 12
เมื่อนะ 12 เมื่ออะไรนะ บ่
17 18 พุ่นแหละ
15 แต่ว่าวันนี้
โน อย่าเลท อย่าเลท อย่าเลท
วันที่ 16 นะเขาเปิดเทอม วันที่ 15 นะจัดโต๊ะ จัดโต๊ะมันจังหวัด เฮาสิได้นั่งบ่อนใดกับครูกับแพนเด้
ตู้
<coughs>
กลับพรุ่งนี้เหรอ
เมือโลด ตามของลูกเพิ่นน่ะกูสิอยู่
จ้างมา
สรุปแม่น้องเทนสิแยกทาง <laughs> ให้ลูกเมือกับผัวเลยเด้อหวาน
จ้างมา 1,000 ถึงจะไป
หนัง 2,000 พู้น
เออ เอามา เอามา
2,000
มันตายที่ไปถ่ายไป
แม่น มันบ่คืออยู่พี้บ่
มาแล้ว เมือกับพ่อก็ไปเฮ็ดงานนั่นนี่
อยู่ผู้เดียว
อยู่โรงเรียนบ่จะไปถ่ายไผหยองๆๆกับไผ
<laughs> แต่แล้วไปหาเก็บเห็ด
จะเปิดทำไม
ไปหาเก็บเห็ดเผาะ บ่มีบ่หม่องเก็บเห็ดเผาะ
ไปสิเก็บอยู่ซั่นนะ ให้มันคือทางทางแบบ
เห็ดเผาะอยู่นาเฮาบ่ออกหรอบ่นี่ นี่ไฮ่นานี่
นะ
เออ
ออกมาเลยนี่
ฮะ มันเขาเจ้าเก็บไปได้อยู่บ้านน่ะ เห็ดเผาะ
มึงเบิ่งนะตัวมันตั้งเห็ดเผาะออกตัว ได้หน้ากันน่ะ
วันนี้วันที่ 11
สมมุติอัน
อร่อยพี่
เออ วันนี้วันวิสาขบูชา
เขาเจ้าเก็บมื้อน่ะมีแต่ดอกงาม
เห็ดเผาะนะ
วันที่ 16 จะหยุดทำไม 16 อ่ะ มันตรงวันศุกร์ จะเปิดเพื่อ
ก็เมื่อ 17 ไปบะ
เมื่อ 17
โอ้ย
แม่น้องเท็นได้ 10
ม่วน
ไปเก็บทางพู้นนะ
มันใหญ่ไปก็ม่วน
แม่ขับเป็นไหม
แม่ขับไม่เป็น แซ่บแซ่บ ดูมัน พริกขมข้างหนึ่ง ปลาแดกโตข้างหนึ่ง ใส่มันก็หนึ่ง โอ้ย เรื่องกินกับหยัง กินกับแตงเขาพ่อจบ
แล้วตอนนี้ก็กินกับนี้ด้วย กินคนเดียวเลย
สองเขยเพิ่นก็โถ หย่อนหัว ใส่สโลม เอาแรง เอาแรง ใส่สโลมเอาแรงพี่น้อง เอาแรงก่อนกลับไทย แม่น
ตอนเย็นก็จะได้เอาขึ้นอืดหรอก
แต่กินน้ำหนักนะ 65 นะฮะ เนี่ยนะ 62 กว่า 65
น้ำหนักตั้งเยอะ
มันหนักอยากเพลียๆ ยามนี่
น้ำหนัก
บ่คือยามนั้น
น้ำหนักแค่